ชัยพืชผล มื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ที่ 21 เดือนมกราคม 2567 มาดูอ้อย ป่าอ้อยไร่โยธชัยครับ งามอยู่ สุดยอดเลยครับ เกิดขึ้นทั้งหมดเนาะ บักแตงโมก็หลาย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ป้าดหน่วยนี้ใหญ่ครับ แตงโมแม่คน สุดยอดเลย เบิ่งอ้อยครับ อ้อยปี 67 นี่พี่ เกิดขึ้นดีอยู่ดอก งามอยู่ มันได้แตกหน่อหมดดินี่ นี่แหละครับ อ้อยไร่โยธชัย ปีหน้าอ้อยคือสิราคาดีอยู่ดอก งามดีอยู่ อ้อยเดือนก็กลัว ก็มีหม่องบ่เกิดนำอยู่ แต่ว่าก็ถือว่า 90% อยู่ อ้อยขึ้นดี เกิดดีครับ 10 ไร่อยู่นี่ พุ้น สุดระวือระวือ พุ้น พุ้น นี่แหละครับ อ้อยไร่โยธชัย ฝากติดตามเพจนะครับ ติดตามยูทูบด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ